เปิดงานอย่างยิ่งใหญ่ Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ ปฏิวัติงานจัดแสดงรถยนต์ตามรูปแบบ New Normal วางมาตรการคัดกรองผู้เข้าชมงานอย่างเคร่งครัดตามข้อกำหนดของรัฐบาล ขณะที่ค่ายรถยนต์รถจักรยานยนต์ชั้นนำเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งบนพื้นที่กว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ตารางเมตร เปิดประสบการณ์ใหม่ Visual Motor Show จำลองบรรยากาศงานสู่โลกออนไลน์ เพิ่มทางเลือกให้ผู้ที่ต้องการเลือกซื้อรถยนต์
ซึ่งตอนนี้เราใช้พื้นที่อยู่ประมาณเกือบเกือบแสนตารางเมตรนะครับ แล้วก็ผู้เข้าชมที่เราเคยมีอยู่ถึงหลักล้านเนี่ย ปีนี้มาตรการเราต้องระวัง เพราะว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเนี่ยเป็นแห่งแรกของโลกนะ ที่จัดงานระดับแสนกว่าตารางเมตร แล้วก็มีผู้เข้าชมในอดีตที่เคยถึงหนึ่งล้านคนเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีใครจัดได้เลยใช่ไหมมีประเทศไทยแห่งแรกในโลกนะ ทุกประเทศจับตาดูประเทศไทยเราเพราะว่าเราเนี่ยติดอันดับหนึ่งที่ในเราสามารถป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ขึ้นมาได้ใช่ไหมนี่เป็นแล้วเป็นงานแรกของโลกด้วย ถ้าของเรานี่ประสบความสำเร็จใช่ไหมไม่มีการระบาดแล้วสามารถควบคุมได้เนี่ย งานต่อไปก็มีที่จีนเซี่ยงไฮ้มอเตอร์โชว์นี่มีผู้เข้าชม สองล้านคน และพื้นที่ใหญ่กับเรา แล้วจะมีงานต่อๆไปอีกในโลกนี้อีกหลายๆงาน ฉะนั้นเนี่ยมีการ warning เตือนอยู่ทุกๆที่ แล้วคนเข้าออกสังเกตดูนะเราไม่ได้รับคนเข้าไปเยอะเลย ทยอยเข้าไปดูกัน แล้วก็จุดผ่อนปรนของแต่ละบูธเนี่ย เรามีกั้นไว้หมด แล้วค่อยๆเอาคนเข้าไป คนจะเฮเข้าไปดูรถคันเดียวมันเป็นไปไม่ได้แล้วตอนนี้ใช่ไหมต้องทยอยไป เราถึงได้มีจุดผ่อนปรนเยอะแยะใช่ไหมข้างในจะมีที่ว่างเยอะใช่ไหมไม่เคยมีปรากฏการณ์มาก่อนนะครับ ไม่มีเงินดาวน์ผ่อนกันยาวถึงเจ็ดปีแปดปีใช่ไหมทุกคนมีความเชื่อมั่น แล้วทุกคนช่วยกัน ลดราคากันเป็นหลายๆแสน มีหลายเคสนะครับ ไม่มีเงินดาวน์เลย ผ่อนกันระยะยาว ผมคิดว่าตัวเลขรถยนต์นะ คงไม่ตกต่ำเหมือนที่คาดคะเนไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องอะไรพวกนี้นะครับ เพราะคนไทยเราเนี่ยมีตังค์แล้วก็อยู่ในอารมณ์ที่จะจับจ่ายใช้สอย ตอนนี้รถถูกมาก แล้วดอกเบี้ยเราไม่ต้องเสียไง เจ็ดปี แปดปีพวกนี้
แพลตฟอร์ม Visual Motor Show ในปีนี้เป็นครั้งแรกของการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการเพิ่มความสะดวกในการเข้าถึงงาน Bangkok International Motor Show ในยุค New Normal สำหรับผู้ที่ไม่สะดวกเดินทางมาร่วมงาน แต่อยากทราบข้อมูลและมีความประสงค์จะขอรับข้อมูลต่างๆของงาน จึงเปิดบริการ Visual Motor Show ผ่านทางเว็บแพลตฟอร์ม เพื่อให้ทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลของผู้จัดแสดงที่เข้าร่วมงานในปีนี้ ซึ่งมีความพิเศษก็คือระบบ Live Chat ที่สามารถคุยรายละเอียดและเปิดการจองรถยนต์ได้ด้วย